ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเสร็จทางด้านของ quest แรกแล้ว ก็จะได้รางวัลเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวเรากดส่ง quest กันดูนะ ขอบคุณ ฉันรู้สึก happy ฉันจะ get to enjoy ฉันจะสนุกกับเทศกาลกับคุณ โอเค ได้มาเป็นอันนี้นะ Next พวกเราต้องการ prepare something unquit would be perfect to surprise Jake. So what kind of gift did you prepare? He get love it. Oh, and ฉันมีแผนที่จะให้คุณเหมือนกัน 50,000 โล โซล่าลูน่า 20 ครั้ง โลเฟช 3 ครั้ง แล้วก็โลเอ็กโซติก โอ้โอ้ได้เปิดไว้ทั้งคืนแน่ เจอผม ลาก่อนทุกคน ก็ตอนนี้ก็ผมก็เสร็จ quest ของอันที่ 2 ของ festival นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับรางวัลกันนะ ก็โอเคนะครับ ก็ โอ้ can I open it please? Just one. ไม่ Why here gift I got for you. อัปเกรดแล้วนะครับ ต่อไปก็ Let add white more direction around here some star ornament would really fit the with please please. I mean the play for it home it sweet amazing one. ฮ่อฮ่อ quest task 3นะครับ 250,000 โลนะครับ Star Rider Starlight อ้ออีกนานเลย แต่ว่าเหมือนว่าผมจะได้ตั๋วมานะครับ ดูนะ Ticket นี่มีตั๋วอยู่ประมาณนี้นะครับ มี normal 160 mega item แล้วก็มี rare item เดี๋ยวเราลองเปิด ได้เป็น potion gift box นะครับ ว้าว น่าสนใจ ฮะ Wonderland 1 ใน 12 ล้าน โอ้ เฮ้ย สวย คนดู เหมือนว่าผมได้มา2อันนะ แสดงว่าผมสุ่มได้ก่อนหน้านี้แล้วนะ เฮ้ย คาสกิน เหมือนเซลเลอร์เลยนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเฉียงนิดนึงนะ โอเค Limited Aura นะครับ ว้าว สุ่มอีกดิ สุ่มสัก3รอบ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปสุ่ม แรบ้างนะครับ Present Giver เป็นเกียร์นะ ฮะ คำอธิบายอะไรอ่ะ คูณ5ลักทุกๆ10โล ไม่ดีนะ ใส่เป็น Dark Shaper เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มทางด้านของแรบ้างนะครับ เฮ้ย โห โคตรเท่อะคนดู อยู่ไหนอะอ๋อนี่ 1 ใน 45 ล้าน ว้าว โคตรเท่อะ เดี๋ยวเราสุ่มต่ออีกรอบนึงนะครับ Rare Potion Gift Box อีกรอบนึง ซ้ำนะครับอันนี้ อ้าว ซ้ำก็คูณให้ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีเหลือตั๋วเมกาอยู่ 3 ตัวนะ ไปมาดูกันว่าตั๋วเมกาเราจะได้อะไรดีๆไหมนะ จังหวะนี้ ขอของดีๆหน่อยได้ไหม อ๋อ Mega Potion Gift เหมือนจะเกลือนะ เกลือ ค่อนข้างเกลือนะครับ ได้มาเป็น Snow Rider ข้างขวาเหรอ อันนี้อะไรนะ โอ้300 luck 300 speed เอ้ยดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยนะ เหมือนว่าเขาจะแจกต้อนรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะมาเล่นนะ ในอัปเดตนี้ ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ใส่เหมือนเดิมไปก่อน แล้วกัน หมดแล้วนะครับ ตั๋ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งสุ่มแป๊บหนึ่งนะ เกลือเลยอะ เกลือจัด ได้มา5อันนะครับ สตาร์ซานต้าฟอร์ส แล้วก็มีเป็นวันเดอร์แลนด์ เกลือจัด อันนี้มี400ตัว เอ้ย มีกี่ตัวนะ นี่มี165ตัวนะครับ ไปยาวๆครับ สีฟ้าน่าจะดีนะ เป็น X นะ เกลือจัดเลย <laughs> ตู้แม่งล็อกปะเนี่ย Wonder Frame Wonderland ถ้าอยู่ๆได้สีฟ้ามาน่าจะดวงดีมากเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงออกมาจะแปลกๆหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะ ก็ทำคลิปเมื่อเช้านั่นแหละ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะลงตอนประมาณ 4 โมงแล้วกัน ให้เวลาตัดหน่อย stream 4 โมงครึ่งนะ ไม่ว่าวันไหน แต่เธอลงไป ทางหลังจะทำให้ลืมวันนั้น <sighs> มีตั๋วโคตรเยอะนะครับ แต่ว่าสุ่มก็ เกลือนะ เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค พอกันนะ เรามาดูทางด้านของ Potion Gift Box กันนะครับ อ๋อ สุ่มน้ำยา Heavenly ปะ ไม่ใช่นะครับ โอเค แสดงว่ามันจะสุ่มน้ำยานะครับ ขวดนี้น่าสนใจนะ ถ้าได้ transfer มาจะดีมากเลยนะครับ โอ้เกลือ เฮ้ย ไม่เกลือ Heavenly แต่ก็ rate ออกน้อยออกเยอะแหละ ดูทรงละ โอ้ transfer item Heavenly 1นะครับ ก็ไม่เกลือแหละ มาดูกล่องนี้กัน เฮ้ย มี Oblivion ด้วย Heavenly นะครับ ค่อนข้างเกลือละ ดูทรงละ Potion อะไรเนี่ย Uncommon Santa Curse Potion เหรอ น้ำยาใหม่ 2 นาที Santa Blessing <laughs> เปิดได้ทีละอันนะ โอเค ก็คงจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตมาอีกเดี๋ยว ก็จะลงคลิปต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะ แล้วก็เมื่อวานก็ลองใช้การ ปิดเสียงรบกวนนะครับ แต่มันก็ทำให้เสียงผมแปลกไปนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ